ก็ก็ตรงนี้ก็ก็จบไปแล้วนะคะก็ก็แบบแบบที่ที่ทราบกันตอนนั้น แล้วก็ไม่ได้อยากที่จะพูดอะไรมาก เพราะว่าเอ่อมันก็เป็นเรื่องเอ่อส่วนตัวแล้วเป็นเรื่องของครอบครัว แล้วก็มันเกี่ยวเนื่องกับกับคนอื่นด้วยไงแล้วถ้าเกิดเอ่อพี่มาพูดคนเดียวเนี่ยมันก็อาจจะไม่ดีอะนะคะก็ก็ตรงนี้ก็ก็ก็เป็นไปตามที่ที่ทราบกันแบบนั้นก็แล้วกัน คือตอนนี้ที่ผ่านมามันก็ก็ก็เลือกแบบนั้นแล้วนะคะก็เลยคิดว่าตอนนี้อยู่กับปัจจุบันแบบนี้ให้ให้มีความสุขนะคะ แล้วก็ช่วยกันเลี้ยงลูกก็เนี่ยก็สลับกันนะคะนะคะ
อืม น้องๆเป็นน้องน้องๆเป็นไงบ้างคะเรา
โอเคแล้วค่ะตอนนี้โอเคค่ะตอนนี้โอเคคือก็รู้สึกว่าการที่มีครอบครัวอบอุ่นมันดีอยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้าเกิดเอ่อชีวิตต้องเลือกในอีกทางหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็มันก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะทำให้ดีที่สุด
จะทำงานมากขึ้นปะคะ
ก็ก็เหมือนเดิมนี่พี่ก็รอมาสองปีนะพี่ก็แบบว่ารอทำงานอยู่เรื่อยๆค่ะแต่ว่า
เราจะให้เวลากับครอบครัว
ก็ยังให้เวลากับลูกอยู่นะคะแต่ว่าก็ก็ก็มาทำงานแบ่งเวลาแบ่งเวลาลูกน่ารักมากแล้วเขาก็โตแล้วเขาเข้าใจแล้วว่าคือมันเป็นวัยที่เขาโตแล้วอะค่ะตรงนี้นะคะ